อยากเลี้ยงหมูหลุมแล้วจัดการตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำทำได้หรือเปล่าคำตอบคือทำได้ค่ะเพราะว่ามีเกษตรกรที่พี่ยุ้ยทำการส่งเสริมโดยทำเป็นกลุ่มนะคะจัดการกันตั้งแต่ต้นน้ำก็คือทำอาหารมีการปลูกพืชสมุนไพรมีการรวมกลุ่มกันทำน้ำหมักนะคะแล้วก็ให้กลุ่มเนี่ยดูแลสมาชิกโดยการรับซื้อนะคะรับซื้อจากสมาชิกไปส่งโรงเชือดแล้วก็เอาเนื้อกลับมาขายที่เขียงหมูชุมชนนะคะตอนนี้มีผลิตภัณฑ์แปรรูปออกมาสู่ตลาดแต่ตลาดในที่นี้เราเน้นตลาดชุมชนก่อนค่ะก็คือในหมู่บ้านในตำบลของพวกเขาเองนะคะตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่มีก็คือมีไส้กรอกมีหมูแดดเดียวแล้วก็มีแหนมหมูซึ่งเป็นอาหารของอ่าคนอีสานเราอยู่แล้วนะคะเอ๊ะพี่ยุ้ยเรากับใครก็คงจะเรากับตัวเองนะคะเพราะว่าพื้นที่ที่ทำอยู่นั้นอยู่ที่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นส่วนท่านอื่นๆที่อยากจะทำการตลาดกับในลักษณะของออนไลน์นะคะกับตลาดภายนอกอ่าซึ่งอาจจะเพิ่มมูลค่าได้สูงอีกก็จะมีศูนย์พัฒนา ผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์นะคะให้องค์ความรู้กับเกษตรกร ออยู่ที่อยู่กระจายอยู่หลายที่นะคะอย่างภาคอีสานก็จะมีอยู่ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามซึ่งสามารถสอนเราในเรื่องของการ butcher เนื้อ ตัดแต่งเนื้อนะคะทำเป็นบาร์บีคิวทำเป็นแฮมหรือทำเป็นอาหารฟิวชั่นที่จะสามารถทำให้เรายกระดับราคาของเนื้อหมูของเราได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าการรวมกลุ่มมันเป็นทางรอดนะคะถ้าเกิดเราทำอยู่คนเดียวมันก็อาจจะ เดินยากนิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีก็อาจจะต้องอาศัยการระดมทุนนะคะหรือการแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะว่าการเลี้ยงมีปัญหาอุปสรรคอะไรเราก็จะมีกลุ่ม ให้การช่วยเหลือกันนะคะก็อย่าลืมว่า ถ้าเรา มีทุนไม่มากเราก็อาจจะมีการรวมกลุ่มกันแบบนี้เกิดขึ้นได้ในชุมชนแต่ถ้าไม่มีใครในชุมชนเชื่อเรานะคะก็อาจจะทดลองเล็กๆดูก่อน แต่การทำตลาดโดยการทำคนเดียวเนี่ยเราต้องไปหาผู้รับซื้อให้ชัวร์ก่อนนะ